สู้คำเดียวสั้นๆ อยากประสบความสำเร็จต้องมีอยู่ในใจเสมอ ฝันเห็นสนามหญ้า ทำนายฝันได้ดังนี้ หากหญิงชายใดฝันว่านั่งบนสนามหญ้าสวยงาม ทำนายว่าการงานที่เราได้ไปติดต่อเจรจาไว้นั้น จะยังไม่ได้คำตอบที่พึงพอใจในช่วงนี้ จำเป็นที่จะต้องยืมมือบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเจรจา ในส่วนทางด้านสุขภาพ มีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆซึ่งเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่การงาน หากหญิงชายใดฝันว่าได้ตัดหญ้า ทำนายฝันได้ว่า หากมีอาการเจ็บป่วยอยู่จะทุเลาเบาบางลง หากเป็นคดีความมีโอกาสที่จะไกล่เกลี่ยยอมความกันได้ หนี้สินที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ จะมีตัวช่วยเข้ามาทำให้การเงินเกี่ยวกับหนี้สินคล่องตัวกว่าเดิม ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นสนามหญ้า ตัวเลขที่ได้คือ สี่ หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ